โอ้
เอ้ย
ทูเฮดกลับเลย
ทอยบอกว่านายจะทำอะไรเรา anti-air สวนท่านเลยอุ้ยแรงนะฮะถือว่าแรงมากเลยทีเดียว
ใช่ใช่ โอ้ยแล้วได้โอ้โหเลือดเต็มเลย
โอ้น่าเกลียดสุดๆเนี่ย
อะไรอ่ะ
คนชั่วมันนี่คือคนชั่วอย่างมันครับฮะ แย่จริงๆ
โอ้โหเลือดเต็ม
ถ้ามันดีฮะเพราะ scaling มันน้อยมากฮะเริ่ม combo ท่านี้แรงฮะ
โอ้แต่ตายฮะแต่ตายแล้วฮะย้ำช้า
เรื่องเอาเรื่อง เรียบร้อย
ทำไมต้องเอายำช้ามาตายครับตาย
โธ่เอ้ยเขาต้องการผมอยากจะรู้ว่าขึ้นเต่าคุรินสตาร์ทอัพกี่เฟรมฮะมีใครรู้บ้าง
อ่าไม่ทราบนะฮะต้องเปิด เปิดดูนะฮะ โอ้ตายฮะ คุณลิลิน อ่าจ่ายหนึ่งแล้วบวกอีกหนึ่งน่าจะตาย อืมเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหโดนไปโดนไปแบบหนักนะฮะอันนี้ spark รีบเข้าฮะให้รอให้ spark เข้าหมดก่อนก็ได้แต่ต้องการอ้า โดน ได้ซิดยำช้าโอ้โหของดีจริงๆฮะ
ตายฮะไม่ตายฮะ scaling มันเยอะมาก
อืมอืม
scaling มันเยอะ scaling มันเยอะ
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห
เอ้ยเอ้ย โคตรเจ๋งอะ cancel หลอกฮะ
โอ้โหต่อย
เออ
super dash คืออะไร
เออ ไม่มีความเกรงกลัวทั้งสิ้น
อ่าอ่า ตายไหมฮะ อ่าเอาโอกิเอาฮาร์ดด็อกดาวน์จากย้ำช้าคอสได้ คอสได้โลได้ฮะจะเกิดจะเป็นไรดากอนลัดฮะ
อืม ตาก็รัด
อืมเรียบร้อยเลย โอ้ Happy Birthday โอ้ทำได้สวยฮะ
โอ้ ยเริ่มมาก็เจ็บตัวเลย
อืม โอ้โหแล้วเอายำช้ามาเก็บก่อนนี่เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีฮะโอ้แต่ super dash เข้าไปโดนปั่นฮะอันนี้มัน
ใช่
anti-air
ยามเช้าออกมาแล้วฮะ ออกมาขึ้นเตาฮะ
โอ
บาเลีย้ โอ้โหของมันดีจริงบาเลียยิงเสร็จแล้วมันเด้งบอเบาให้ฮะทำให้เข้าโบงง่ายไม่เรียกออกมา
อืมให้มัน อ่ะอ่ะอ่ะใจเย็นนะฮะ ลองขับไปกลับมาให้ได้ฮะแอนติงกิ้งโอ้โหแล้วโดนทูเฮด
แต่แก เอ้ ย
เรียบร้อยเสมอกันหนึ่งหนึ่งฮะ
เทคเลยนะสามเทคในหนึ่งจังหวะเลยฮะ
ใช่ระวัง โอ้ยตาย
โอ้โห โอ้ตายตาย
เฮ้ยตายไหม
ตาย เอ้า ทำไมไม่ตีหกโอ้
อ๋อตายฮะตายฮะ
เอาอย่างนี้แรงกว่า
โอ้โหเป็นแอมติงกิ้งเปิดมาไคเคนเอาชนะไปได้ฮะ
โบโดยที่ไม่ต้องใช้เกรดอยู่นะฮะสำหรับครั้ง
อือหืออือหือแล้วโดน
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสเก็ตเด็กนี้ไปเลเวลสองเฉย
เออโอ้โหแรงแรงเลย
ใช่แรงมากฮะ
เฮ้ย
โอ้โหมันเต้นเต้นนิดนึงฮะโอนิกนอกใจเย็นๆ
เฮ้ยโดนตุยท้อง อุ้ยโอเคได้สวยฮะ
อือ
เจ แอล เจ แอล เจ H นะ standard มากฮะดีเลย์ได้สวยด้วยนะฮะ
หือตายเลยฮะ
โดนฟาด เอ้าท่านี้มันรีเลือดเร็วนะอาจจะต้องเรียกตัว
อืม
อ่า นี่แน่ เอา
อืม
เอ้ย
อืม
เออ เอาเรื่อง
อืม
ยิงแล้วฮะเปรี้ยง
อือหือแล้วตายเลยฮะเบบี้ของทางโอนิชน็อกนะฮะ
ใช่ฮะโอ้โหมาทรงดีฮะรอบสอง
อือหือ โอ้ยโดนปั่น
เฮ้ย anti-air ตายนะเนี่ย ไม่หลุดตาย
อืมอืม
ไม่หลุดตายแน่นอนฮะ
อืมหืมเรียบร้อยฮะ
อืมไม่ยอมให้เกรดที่เหลืออยู่เสียเปล่าฮะ เอา heavy knockdown ฮะ
อือหือ
ถ้าเก็บฮิตบูได้นี่เกมมันยิ่งใหญ่มากเลยนะสำหรับซีกเนี่ย
อือหือ
อ่าแดนไม่ออกเอ้า
อ้าว โอ้โหเปลี่ยนมาผิดจังหวะฮะเป็นโชคดีของซิก
โอ้โหตัวดักฮาร์ดแท็กเฉยเลยฮะแบ็คแดนเร็วสามสิโอ้
โอ้ยตายฮะ
โอ้ย
ตายเลย
ไม่รอด
ตายฮะอย่างนี้
ไม่รอดแน่นอน
ไม่รอดแล้วครับ
ไม่รอดฮะสุดยอดฮะ
อืมเรียบร้อยฮะซิกนำไปก่อนฮะ
ครับ
เอาแล้วฮะคนเหงาไรเดอร์คิกฮะโอ้ย
อืม อุ้ย
ที่แอร์ฮะบ่นอยู่เมื่อกี้ระยะมันได้ฮะ ห้าพันสามแน่นอนอ่ะ
หนึ่งสามนั่นไง
อ่าลูกแก้วมา
เอาไป ลูกแก้วมรกต ไป
อ่า
นี่นะ
มันก็ดูเลย
เอ้ยเอ้ยสตริงสวยเป็นแท็บฮะ
โอ้ย โอ้ยตายไหมฮะตายไหมเอ่ยโอ้โอ้โอ้ตายฮะอย่างงี้
ตาย ไม่ต้องใช้เกตเลยฮะ
อือหือแล้วเบดำนี่เหลือนิดเดียวฮะ
เนี่ย
โอ้ยสองเอ็มสวยเก็บได้แน่ๆฮะ
เอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเบจิต้าแบ็กแซนเร็ว
เร็วหนึ่งเร็วสามหนึ่ง
อือหือเรียบร้อย
เอาเร็วสามเลย เอาเดียวหรือเปล่า
เอ้ยถึงตาย มา
อืม
จังหวะนี้ต้องแบ็กแดนเร็วสามฮะอยู่
อ้ายดีพี่
เฮ้ย
ดีพี่อีกทีดีพี่อีกที
<laughs> โอ้เรียบร้อย
เฮ้ย เนี่ยเออคอยจ้องอยู่ตลอดมึงบอกสิบนาที
<laughs>
ทำไมไม่นอนสักที
ใช่ไหม มันบอกสิบนาทีใช่ไหม
อ่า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 อ่
กู กู
ไม่ต้องแพ้สิ
าตายเลยฮะอย่างงี้
ห้านาทีแล้วนะมึงอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งหนึ่ง
นี่แน่ตายแน่นอนฮะแบบนี้เก็บได้
เร็วสามเร็วสาม
เปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆหนึ่งหนึ่งก็ตายนะเมื่อกี้
หนึ่ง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 ใช่ไหมประหยัดเป็นหนึ่งเกต
ใช่
จริงเปล่า
แต่เอาชัวร์ฮะเอาชัวร์ดีกว่าเพราะว่าโกฮังไม้ตายโคเบาพันหนึ่ง
อือฮึอือฮึ
เอาเรื่องฮะ
อือแล้วเหลือตัวสุดท้ายเป็นเบบี้ฮะ
เป็นคอส เป็นคอสออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจาะได้ด้วย frame trap ได้สวยงามฮะ
อ่า อ่า
ไม่หลุดตายนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ใช่ฮะปู่ไม่น่ารอดฮะอืมโชว์ลิงด้วย
เอาลิงไปดู
อืมปาลิกันฮะ
มีดีให้ดู
ลิงปากี้
นี่แน่ เจ็บฮะอุ้ย
โดนกีบัสโดนกีบัส
โอ
เรีย้บร้อยแลนพันนิดด้วย
ดักลัด
ดี อาร์ฮะจังหวะนี้คือ
อ่าใช้ได้ฮะเป็น Botund เข้าสู่รอบต่อไปฮะเคเดชลงสายลูเซอร์ อืมโอเพได้สวยฮะหรอพิซซ่า อืม อืม อืมไม่ drop ใดทั้งสิ้นฮะอืมและจ่ายสามฮะ โอ้กีได้ตายเลยยี่สิบเอ็ด spark ฮะ อืมเลือกที่จะ spark หนีออกมาฮะ save ตัวละครก่อนฮะ อ่า โอ้แล้วนี่ตายฮะจ่ายหมดมีตายฮะเอกหนึ่งก่อนฮะ บวกอีกหนึ่งและสามของทางเคฟ่าฮะเรียบร้อยเลยฮะ เป็นเอ่อ เอกเอฟเฟกเตอร์ฮะนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ฮะ โอ้โหเราเจอกีนิวฮะทีนี้ อืม โอ้โหแรงฮะแรงฮะ แรงมากแรงมาก อ่าฮะ จ่ายสามไปก่อนฮะเอา hard knockdown ฮะหลอดพิซซ่า อ่า โอเคได้ตายทันทีฮะ อืมยังกันได้อยู่อืมแวนิดมาได้สวยแต่ติด assist ฟิเซอร์ อ้ายอันนี้ตายฮะ อืม โอ้โหโดนเอ้าแล้วนี่มัน ที โอ ดี นี่ นี่มัน ที โอ ดี นะฮะจะสำเร็จไหมฮะหลอดพิซซ่า ที โอ ดี สำเร็จไหมฮะ โอ้โอ้โอ้ สำเร็จไหมฮะ เออเหมือนจะได้หรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยฮะ ที โอ ดี สำเร็จนะจากหลอดพิซซ่า โอ้ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้อืมคุณเอกสวนบ้างฮะ ยังไงตาเอกโอ้โดนทเวท เออ landing ผิดข้างฮะ เออเออไว้เลเวลสามโดนไหม โดน อืมแล้วโอกิเป็นโอเฮดได้ด้วยนะฮะแล้วมีอยู่หนึ่ง gauge จะเก็บได้ไหมเก็บได้ฮะเรียบร้อย spark หมดแล้ว โอ้ไม่เสียสัก gauge ด้วยฮะเรียบร้อยเลยฮะ แบ็คแคทเลเวลสามโดนด้วย เฮ้ยโดนสองตัวด้วยอ่ะ ตายไหมกินิว โอ้โหเกือบฮะต้องเอากินิวออกมาฮะเหลือนับปากตัวละครตัวสุดท้ายฮะจะไหวไหมฮะ อืม อืม อ่าปล่อยเฮลโซนไปก่อนนะปัดแล้วมันหายนะโอกิไม่ได้เออโอเฮดสวยแล้วชนะไปเลยหรือเปล่า damage พอไหมฮะ ยัง โอ้แวนนี่เหนียวมาทันนะโอ้ super dash ได้แล้วมีถึงห้า gauge จ่ายสามตายฮะ นักรัตเอาใจหนึ่งก็ตายเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหพลิกกันนิดเดียวเอง
ไม่ลืมลืมลืม
โดนจับไหมโดนจับ
อุ้ย
ลืม
ตายนะเนี่ย assist มาแล้วด้วย assist มาแล้วด้วยถึงตายฮะ จี ที ไม่น่ารอด
เอาเรื่อง
อ่าอ่าจ่ายหนึ่งไว้ก่อนถ้าบวกอีกหนึ่งน่าจะตายหำหายคือยัยบะ
เอาเรื่อง เอ้ยเอาไอ้คือ
เดี๋ยวอะไรครับ
อืม
ถาม
ไงบอก
เรียบร้อยเลยฮะแปลว่าหายสวยฮะ
ทุกวันครับ ถูกต้องครับ
อืม
เอ้ย
อืมทำได้ดีแล้วตายเลยฮะโกจิต้าแดง
เรียบร้อยฮะ
อืมนี่ฮะ
ดังโง่พิฆาต
โงพิซซ่า โอ้ โอ้แย่แล้วครับฟางตอนนี้แย่แล้ว โอ้ยตายเลย จี ที โอ้พี่กิ๊กได้เปรียบอยู่มากครับ ตัวละครเหลือครบสามตัวเสียเลือดไปตัวละนิดละหน่อยเองฮะแล้วมี spark ด้วยฮะ
กระทืบคนเก่ง
ไว้เลเวลสามไม่โดนนะผมว่า
ไม่โดนฮะเพราะเมื่อกี้โดดมาเฉยๆฮะไม่ได้กดอะไรมา
ใช่ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า อ่าแล้วก็รัดแล้วเก็บได้เลยหรือเปล่า ไม่น่ารอดแล้วฮะสาม gauge จ่ายหมดตายฮะ โอ้โห แล้วเกมสุดท้ายของวันนี้ฮะเป็นชัยชนะของเจมกิ๊กฮะ ส่ง
ทำให้ยายบ้า
อือหือส่งฟังลง loser ไปแล้ว